เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Mister Prepper part ที่สี่กันแล้ววันนี้ขอมาเปิด part นอกบ้านกันบ้างสาม part ที่ผ่านมานี่เปิด part ในบ้านอย่างเดียวเลยคือวันนี้เราจะมาลงเหมืองจนแบบให้มันสุดทางเลยนะคือมันมีทั้งหมดกี่ชั้นนะ เออมีทั้งหมดห้าชั้นหกชั้นใช่ไหมมันจะมีหกชั้นนะเดี๋ยววันนี้เราจะลงเท่าที่เราลงได้เลยนะเพื่อจะได้ทำ quest ไอหาแจ็คเก็ตให้บ๊อบเนี่ยแล้วตรงนี้มีค้างคาวอยู่ เราเคยลงมายัง เรายังไม่เคยลงสักชั้นเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราตีค้างคาวก่อนไอ้พวกนี้เต็มเลยเนี่ยจัดการมันนี่ตีโอ้แล้วมันมันมันโคตรเยอะเลยเนี่ยหมดยังอันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้มันเป็นหินใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องขุดออกนี่กระเทาะออกไปแต่เหมือนเราจะเห็นค้างคาวสองตัวใช่ไหมตรงนี้ตีมันตีมัน จะตายเอาเนี่ย <laughs> อ๋อเราใช้ของตีผิดดีเราต้องใช้ไม้เบสบอลเออก็ว่าทำไมมันแบบมันตีช้าจัง ตีมันนี่เรียบร้อย หมดไหมหมดไหมโอเคหมดเรียบร้อยนะ เปิดมาคือแบบเลือดจะหมดตัวอยู่แล้วเนี่ยโดนค้างคาวกัดไม่หยุดเลยเดี๋ยวเราจะลงไปเอาไอ้นี่นะไอ้ตัวเหลืองเนี่ยตัวเหลืองนี่มันจำเป็นนะเราจะได้ลงชั้นต่อไปได้ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่ามันมืดมากเลยนะเนี่ย รู้สึกว่าไอ้ถ้ำเลเวลนี้มันมืดโคตรเลยอะเฮ้ยโอ้โหค้างคาวมันกัดเร็วจังบล็อกไม่ทันเลยเนี่ยไอ้ตรงนี้เหมือนจะลงได้ มีอะไรอยู่ข้างล่างมีเห็ดอยู่ ลงได้อีกไหมโอเคลงได้อยู่ อันนี้เก็บมาโคตรจะมืดเลยเนี่ย ทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ยแมปนี้ อันนี้มีเห็ดอยู่เก็บมาให้หมด ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ต้องขึ้นไปเหรอ ขึ้นไปได้ไหม อันนี้ไปไงเนี่ยอยู่นี่นี่เองทางลงแต่ตรงนี้เหมือนจะมีถ้ำอะไรสักอย่างนี่ไงมาแล้ว อ๋อหนูเหมือนเดิมไอ้หนูนี่สู้ง่ายอะเนี่ยบอกเลยว่าสู้ไม่ยากตีมันเออนี่เรียบร้อยเอาทีเดียวตายเลยเหรอ ที่ขุดแรงกว่าไม้เบสบอลอีกเหรอ อุ้ยเนี่ยเนี่ยตีโคตรแรงเลย ที่ขุดตีแรงมากอะ ไปแล้วรอบนี้มาสามตัวสามตัวไม่ขนามือนี่ทุบอุ้ยโดนกัดโดนกัดจะตายจะตาย แต่มันต้องตายก่อนเรานี่เรียบร้อยเอ้ยได้เนื้อมาด้วย กูเพิ่งเคยได้เนื้อครั้งแรกเลยนะเนี่ย เนื้อหนูนะอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ทำอาหารละกัน อันนี้เราได้ตัวเหลืองมาแล้วแล้วก็เราเหลืออีกหนึ่งชั้นที่เรายังไม่ได้ไปนะก็คือตรงนี้ โอเคเราลงต่อเลยละกันนะตรงนี้มีกล้องอยู่นะเดี๋ยวเราจะไปเอากล้องเนี่ยแต่เราจะตายก่อนไหม คงไม่นะหวังว่าเราจะไม่ตายก่อน เรามีอาหารไหมเนี่ย อาหารเหมือนเอ้ยอันนี้กินได้ไหม อ๋อนี่กินได้เพิ่มเลือดนิดนึงนะ กินประทังชีวิตไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เราจะตายเนี่ย อ่ะเพิ่มเลือดนิดนึงก็เอา คือแบบนิดๆหน่อยๆเราก็เอานะเราจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอเคประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้เราต้องลงไปอีก ไม่ลงได้ไหมเนี่ยอ๋อตรงนี้เหรอโอ้โหโคตรมืด มองไม่เห็นทางเข้าแต่มันมืดจัดเราต้องขึ้นไปจัดการในพวกค้างคาวเนี่ยโคตรเยอะเลย สี่ตัว จะสู้ได้ไหมเนี่ยค้างคาวมันตีเร็วด้วยนะมันชอบบินโฉบเรา มาไหมมาไหมจัดการก่อนละกันเปิดก่อนได้เปรียบไอ้เอ้ยทีเดียวตายเลย ไอ pickaxe นี่มันแรงจังเนี่ย pickaxe โคตรแรงเลยอะมันแรงกว่าไอ้นี่อีกเหรอแรงกว่าไม้เบสบอลเหรอ มันดูได้ไหม ดู status ได้ไหมมันจะไม่มีบอกนะแต่มันแรงอะรู้สึกได้ว่ามันแรงมากนะแล้วก็ตรงนี้มีกองอยู่ ไม้บล็อกมีแร่แน่ๆแล้วก็น้ำมันนั่นไงจริงด้วย แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราลงชั้นต่อไปได้เลยนะ เราลงไปชั้นสามได้เลยนะเพราะเราได้ตัวเหลืองมาแล้วเดี๋ยวไปชั้นที่สามกันเลยเลเวลสามนะ โอเคนี่เลเวลสามเรียบร้อย โอ้ตรงนี้นี่มืดมาก มืดแบบมืดมาก <laughs> มืดจนมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยตรงนี้ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ด้านขวานี่มีแค่ที่ขุดน้ำมันไม่ใช่ที่ขุดน้ำมันมันคือไอ้นี่มันคือแบบคือที่ขุดแร่นะไม่ใช่ที่ขุดน้ำมัน ตรงนี้เรารู้สึกว่าจะมีมอนนะเนี่ย แล้วมันมองไม่เห็นอย่างนี้ มีไฟไหมแล้วว่ามันน่าจะมีหมวกอยู่นะ ใช่ไหมนี่ไงมันมีหมวกที่เป็นรูปไฟอะ แต่เราไอ้นี่ไปแล้วกันนะ งมงมไปงมงมไปเอ้ยนี่ไงค้างคาว ต้องรีบเปิดก่อนนะเนี่ยเปิดก่อนเปิดก่อนอุ้ยเยอะเยอะอุ้ยตายตายตายกลับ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 บ้านก่อนแล้วกันนะคือจะตายอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ไม่ไหวไม่ไหว ค้างคาวมันโหดเกินไป มันมองไม่เห็นด้วยแหละ เดี๋ยวนี้เราดูของก่อนโอเคไม่มีในนี้นะเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยละกันตอนนี้คือแบบจะตายอยู่แล้ว ต้องไปดูว่ามันสามารถทำหมวกที่ติดไฟได้หรือเปล่าเนี่ย คือไม่ไหวนะมันมืดเกินนะมืดแบบมืดมากอ่ะขอกลับบ้านไปดูก่อนในตัว workbench อาจจะมีนะต้องลองไปเช็คดูสักหน่อย ในตัว workbench อันนี้ มีหรือเปล่า หรือว่ามันซื้อได้จากไหนหรือเปล่าอ่ะ ไม่มีนะเช็คแล้วไม่มีอาจจะต้องอัปเกรดเนี่ยอาจจะต้องอัปเกรดเป็นไปได้ถ้าอัปเกรดแล้วมันน่าจะมีของใหม่เพิ่มมานะ อันนี้เก็บไม่ได้แล้วเนี่ยของเต็ม แร่โคตรเยอะเลยอะน้ำมันเก็บไว้นี่ได้ไหม เนี่ย น่าจะได้แหละได้ไหมอ๋อโอเคน้ำมันเก็บไว้นี่ได้อุ้ยตอนนี้ตัวเราหิวข้าวอ๋อไม่แปลกเมื่อกี้เกือบตายไงเลยหิวข้าวนะเรากินอันนี้แล้วกันซุปอันนี้มันเป็นซุปแครอทแต่เราทำไว้ เออเดี๋ยวเรามาทำอาหารกันดีกว่าเอ้ยอันนี้เกลือเหรอเราได้มาจากไหนเนี่ย ไปเอาเกลือมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยไหนดูอาหารซิว่าเราทำอะไรได้บ้าง อันนี้ต้องใช้แครอทโอ้โหอันนี้ใช้เยอะเลยไม่ใช่แค่แครอทด้วยใช้กะหล่ำปีกับไอ้บีทรูทด้วยนะ เออตรงนี้บีทรูทมีอะไรทำง่ายๆไหมเนี่ย มีอันที่ใช้น้ำตาลด้วยมีไก่เอ้ยอันนี้เราทำได้ทำอันนี้เลย เนื้อหนูเนี่ย แล้วก็มีเบอร์รี่ทำไม่ได้ ทำได้แต่ซุปแครอทอะเราทำซุปแครอทก็ได้มั้ง เราทำซุปแครอทมาให้เยอะๆเลยนะได้แค่สามถ้วยดิ เหมือนน้ำหนักจะเต็มด้วยเราต้องเก็บของก่อนน้ำหนักมันเต็มอันนี้เก็บไป เนื้อนี่เรากินได้เลยใช่ไหมโอ้โหเพิ่มโคตรเยอะอะ เพิ่มเยอะมากไอเนื้อเมื่อกี้นี้ แล้วก็อันนี้แครอทซุปทำมาสามอัน เดี๋ยวเก็บไว้กินตอนเช้านะอันนี้พอดีว่าตอนนี้มันใกล้มืดแล้วอะเดี๋ยวเราต้องเข้านอนแล้ว เออเครื่องปรุงเก็บไว้นี่ได้ไหม โอเคตรงนี้มีช่องเก็บของเพิ่ม แล้วก็น้ำเอามาเก็บตรงนี้เดี๋ยวเราจะเข้านอนแล้วนะตอนนี้ โอเคเรียบร้อยเข้านอนกันดีกว่าพักผ่อนให้เพียงพอ จะโดนตรวจวันไหนเนี่ยลืมดูเลยเดี๋ยวเหมือนเมื่อ part ที่แล้วที่แบบอยู่ๆก็มาอ๋อนี่ไง วันนี้ วันนี้เขาจะมาตรวจเช็คบ้านเรา ได้เวลาซ่อนของกันแล้ว ซ่อนอันนี้ก่อนเลยเนี่ย แล้วก็เราว่าเราควรเก็บไอ้นี่ไปด้วยนะไอ้พวกเนี้ยคือแบบเขาจะเช็คเราได้ เดี๋ยวเขาเช็คเรานะ อันนี้เก็บปุ๊บ ปุ๊บอ้าวโอเคเรียบร้อยแล้วก็อันนี้มันน่าสงสัยนะเก็บ เก็บไปเลยนี่อันนี้ take all แล้วก็เก็บปุ๊บอ่าเนียนเนียน บอกเลยว่าเนียนครับเอยอันนี้อันนี้ลืมลืม ลืมไปได้ไงเนี่ยอันนี้ เอาตัวหนักเฉยเลยแป๊บหนึ่งเคลียร์ของก่อน ตัวเราหนักอันนี้เก็บ <laughs> เก็บไปอย่างนี้เลยเหรออ่ะเก็บไปอย่างนี้แล้วกันนะ อันนี้เก็บเก็บเก็บโอเค แล้วก็อันนี้เก็บมา โหเนียนบอกเลยวันนี้เนียนไม่มีแน่นอนไม่มีสักเปอร์เซ็นต์แน่ๆนะวันนี้แต่ถ้าเราเราแบบไม่รอได้ไหม เราไม่รอแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปผจญภัยเลยแล้วกันแต่เราจะพกไปแค่ไออันนี้พอนะ เราจะได้ซ่อนทันไงอันนี้อ่ะพกไปแค่อย่างเดียวพอแล้วก็กินอาหารสักหน่อยนี่เรียบร้อยไปดีกว่า ในเมื่อรัฐบาลยังไม่มาเช็คผมก็ไปก่อนนะครับ แล้วเราไม่อยู่บ้านนี่จะเป็นไรไหม คือแบบเขามาตรวจบ้านแล้วแบบเอ้ยเจ้าของไม่อยู่คงไม่โดนอะไรหรอกมั้งน่าจะมาตอนเรากลับนะ แล้วก็อันนี้มาได้เวลามาลุยเหมืองนี้กันต่อ ไอ้เหมืองที่มองไม่เห็นเนี่ย เราต้องค่อยๆงมไป โอ้มืดมากเอ้ยนี่ไงค้างคาว ตีมันโอเคค่อยๆงม ค่อยๆงมทีละนิดนะคือมองอะไรไม่เห็นจริงๆอะ ตรงนี้เหมือนจะมีของอยู่ วูน้ำมันยังเยอะ แล้วก็หมดแล้วใช่ไหมโอเคตรงนี้หมดเรียบร้อย แล้วไอ้ตั๋วอยู่ไหนอะเอ้ยนี่เหรออ๋อนี่ค้างคาว ต้องหาตั๋วนะตั๋วลงชั้นต่อไปอะจะบอกว่าเราต้องงมอะโอ้โห จะหาเจอไหมเนี่ยมืดขนาดนี้ ตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ยเช็คให้ชัวร์ โอเคตรงนี้ไปไม่ได้นะ ถ้างั้นเราลงชั้นนี้ต่อ ตรงนี้มีค้างคาวอยู่อุ้ยค้างคาวเยอะ กามันเออเออหมดไหม ไอ้นี่นี่นี่ตรงนี้มีโหเยอะเลยเออ งมงมงมตีค้างคาวนี่ โอเคเรียบร้อย โคตรจะมืดเลยอะเราต้องแบบค่อยๆงมของไปทีละนิดทีละนิดเอ้ยเหมือนเราจะหนาวด้วยอ่ะ เฮ้ยตัวเราหนาวด้วยแย่เลยแล้วตรงนี้เรายังไม่สำรวจแล้วกันนะ คือแบบมันไม่ได้อะมันมืดไปจริงๆอะอุ้ยอันนี้ต่ำถ้าค่านี้เราต่ำน่าจะไม่ดีอะเนี่ยน่าจะส่งผลเสียให้เราได้เพราะมันเป็นค่าความพร้อมของตัวเรานะ กลับกลับ กลับก็ได้ครับมันน่าจะเป็นเพราะว่าเราลงเหมืองแบบว่านี่แน่เลยแบบว่าแบบมืดๆอะตัวเรามันก็เลยไม่ชอบแน่เลยนะ เฮ้ยแต่ตอนนี้เราต้องไอ้นี้ก่อนรัฐบาลจะมาตรวจบ้านเราแล้ว เราต้องรีบซ่อนซ่อนอาวุธมาไหม คงยังไม่มานะแล้วว่าเรานอนพักสักหน่อยแล้วกันนะนอนพักให้ตัวเราฟื้นแรงสักหน่อยอ่ะนอนพักก่อนนอนพักก่อน เดี๋ยวนี้เรายังไม่ทำ quest เหมืองแล้วกันนะเพราะว่ามันมืดมากอาจจะต้องไปหาของมาแบบให้แสงสว่างก่อนเดี๋ยวเราซื้อเหล็กมาแล้วกันนะซื้อเหล็กมาเพื่อจะได้ทำ quest นี้อ่ะนี่ไปซื้อเหล็กตรงนี้เลย เออเหล็กเราต้องซื้อตรงนี้สิ ที่อื่นมีขายไหมเหล็กอ่ะ น่าจะไม่มีนะ ตรงนี้ตรงนี้สามารถขายเฮ้ยแป๊บนึงมีคนมาปะเนี่ยอ๋อโอเคไม่มีตกใจนึกว่ามีคนมาแต่เราต้องซื้อเหล็กตรงนี้แหละเหมาเลยครับเหมาโอเคได้สิบสองอัน เออมันมีเพิ่มอีกไหมอ่ะ มันไม่พอนะ คือในตัวเรามันก็มีอยู่นะตอนนี้ในตัวเรามันมีอยู่สองอันมั้งถ้าเราจำไม่ผิด คือถ้าเราทำเตาเผาได้มันจะไอ้นี่นะมันจะได้เผาแร่เหล็กได้เรามีแร่เหล็กที่มันเป็นแบบเป็นชิ้นๆเนี่ย เอ้หรือว่าเราซื้อเหล็กจากไอ้บ๊อบได้ บ๊อบขายเหล็กไหมอะ บ๊อบไม่ขายเหล็กนะแต่เราสามารถขายโกให้บ๊อบได้ด้วยอะเนี่ยแล้วก็อันนี้อุ้ยอันนี้ราคาโคตรดีสิบห้าบาทขายเลย ขายให้บ๊อบไปเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราแร่มาขายไหมล่ะไอ้พวกโกนี่มันเหมือนจะเอาไว้ขายอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเอาโกมาขายเลยละกันโกเรามีเยอะน่าดูเลย บ๊อบให้ราคาดีได้ไงประเด็นนี่ เอาไปเลยบ๊อบบ๊อบต้องการสิบชิ้นนะ นี่โอ้โหรวย บอกเลยว่ารวยครับแล้วนี่คืออะไรเนี่ยรออันนี้ อ๋อแนนซี่เฮาส์ ก็ว่ามันมันติดบั๊กนะเมื่อกี้นี้มันติดบั๊กเฉยๆแล้วก็เราคิดว่ามันน่าจะต้องรอให้มันรีนะคือตอนนี้เหล็กเราน่าจะขาดหนึ่งชิ้นหรือว่าเรามีพอเราลองไปเช็คเหล็กก่อน แต่เราว่าน่าจะไม่พอหรอกเรามีเหล็กอยู่สองนี่ไงจริงด้วยแล้วเราซื้อมาสิบสองนะ ก็ยังขาดหนึ่งอ่ะขาดแค่ชิ้นเดียวเลยเอ้ย เอามาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วเก็บของก่อนเลย อันนี้ซ่อนซ่อน เข้ามาครับเข้ามาครับ มาเช็คหน่อยมาเช็ค มันคงไม่ค้นตัวเราใช่ไหมคือในตัวเรามีระเบิดด้วยนะเอ้ยใช่ระเบิดป่ะไม่ใช่ระเบิดดิในตัวเรามีน้ำมัน มีน้ำมันมีเห็ดไม่น่าสงสัยหรอกมั้ง วิ มีอะไรปะเนี่ย น่าจะไม่มีอะไรน่าสงสัยนะ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่าครับไม่น่ามีหรอก ใช่ไหม อุ้ยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์อ๋อวิทยุ ทำไมอะ แค่วิทยุเองนะ น่าสงสัยตรงไหนในวิทยุอะ ผมเอามาฟังเพลงไง น่าสงสัยเฉยเลยวิทยุเรา ถ้างั้นเดี๋ยวเราเก็บไปละกันเก็บเข้ากล่องก็ได้ครับ <laughs> เออเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปขายก็ได้นะไอ้พวกขนนกเนี่ยเอาไปขายได้อยู่ นี่ เทไปโอเคเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมานั่งย่อยเหล็กกันแล้วจะเสียเวลาไปหนึ่งวันแน่ๆกว่าจะย่อยเหล็กหมด โอเคอันนี้ย่อยไป ตอนนี้เราเริ่มมีเงินเยอะแล้วนะเงินเราเพียงพอแน่นอน เงินเรานี่จะซื้ออะไรก็ซื้อได้แล้วเงินเริ่มเยอะนะมีเท่าไหร่เนี่ยหกสิบห้าเนี่ยถือว่าเยอะมากโอเคอันนี้ย่อยเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เก็บเข้ากล่องไปอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปหาเพิ่มนะอ้าวเรามีสิบเอ็ดเองเหรออ๋อเราซื้อมาเก้าดิเมื่อกี้เราไม่ได้ซื้อมาสิบสองเราซื้อมาแค่เก้านะ นึกว่าเราซื้อมาอย่างละสี่เมื่อกี้นี้คำนวณผิดนิดหน่อยนะนึกว่าเราซื้อมาอย่างละสี่นะที่ไหนได้เราซื้อมาแค่เก้าเท่านั้น อันนี้เก็บน้ำมันไปนี่อ่ะยังไม่ได้ใช้หรอก แล้วก็ระเบิดไปเก็บไว้ในกล่องนี้ นี่ระเบิดนี้ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าเนี่ย แต่มันน่าจะจำเป็นนะมันให้เรามาขนาดนี้เนี่ยอาจจะเอาไว้ระเบิดทำได้ ตรงนี้เงินเรามาส่งแล้วเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ มีจดหมายด้วยนะเหมือนว่ารัฐบาลเนี่ยมันจะมาตรวจสอบเรื่องการใช้น้ำเรานะ ก็คือว่าถ้าเราใช้น้ำเยอะมันจะน่าสงสัยอ่ะ คือเราห้ามปลูกพืชบ่อยใช่ไหมเนี่ยโอเคถ้างั้นเราจะไม่ไม่ปลูกพืชเยอะแล้วกัน ปลูกพืชแล้วโดนสงสัยอีกแล้วเนี่ย คนก็แค่แบบอยากทำมาหากินไง <laughs> โดนสงสัยได้ไงเนี่ยแค่ปลูกพืชเองคือตอนนี้เราน่าจะห้ามใช้ตรงซิงค์เนี่ยเยอะเกินห้ามดูดออกมาเยอะเกินนะแต่ละวันอ่ะเออแต่ตอนนี้จะมืดแล้วเนี่ยขอนอนก่อนละกัน ไปนอนก่อนไปนอนก่อนเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มีเหล็กมาขายอีกเดี๋ยวเราจะซื้อนะคือตอนนี้เราต้องการเหล็กอีกสี่ก้อนเท่านั้น เขียนนี้สลีปไปเลย ตื่นเช้ามาท้องก็ร้องเลยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งในครัวมีข้าวอยู่ดีนะเราทำซุปไว้เนี่ยหมดหรือยัง น่าจะยังไม่หมดหรอก เออนี่ไงซุปเราที่กินเข้าไปเออเนี่ยเรามี energy drink ด้วยนะ energy drink อันเนี้ยมันช่วยในการแบบไอเรื่องของค่าง่วงนอนได้นะถ้าเรากินเข้าไปไอตรงเนี้ยมันจะเพิ่มค่าง่วงนอนเราอะดีเหมือนกันนะเป็นของดีเลยแต่ตอนนี้พืชเราหมดแล้วนะเนี่ยอาจจะต้องไปเก็บเบอร์รี่บ้างเอ้ยเกือบเกือบไปเผลอใช้น้ำ เออนี่เก็บเกลือก่อน นี่เก็บไปแล้วก็ไปเช็คดูซิว่ามีเหล็กมาขายหรือเปล่านะวันนี้ อ๋อโอเคเหล็กขายอยู่ เราต้องการเหล็กอีกกี่ชิ้นอีกสี่ใช่ไหม อีกสี่แต่เราซื้อมาให้หมดเลยก็ได้มั้งเพราะเหล็กมันจำเป็นอยู่แล้วนะเกมนี้อ่ะอ่ะซื้อมาหมดเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาเก็บไอ้พวกเบอร์รี่หน่อยนะเพราะว่าอาหารเราน้อยแล้ว ไม่ได้เก็บมันตั้งนานเบอร์รี่ไม่ได้เข้าป่าเลยนะช่วงนี้เข้าแต่เหมืองเนี่ยมาเข้าป่ากันบ้างมาเก็บเบอร์รี่ มีเบอร์รี่เบอร์รี่น่าจะเต็มหมดแล้วนะเพราะเราไม่เคยมาเก็บเลยเนี่ย โอเคอันนี้เราเก็บเบอร์รี่หมดป่าเรียบร้อยแล้วนะได้มาสามสิบเอ็ดลูกเท่าเดิมเลยเนี่ยเท่าเมื่อตอนนั้นเลยแปลว่ามันได้สามสิบเอ็ดนี่คือสูงสุดแล้วนะ แล้วก็กลับบ้านก่อนตอนนี้เหล็กน่าจะมาส่งแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาซ่อมเอามาซ่อมไอ้กระเช้านะเออเบอร์รี่เดี๋ยวเรามาทำอาหารเลย เบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่มันไม่ต้องใช้น้ำนะดีหน่อย ช่วงนี้ห้ามใช้น้ำเยอะนะเดี๋ยวรัฐบาลจับได้ เราต้องแบบแอบๆหน่อยช่วงนี้ โอเคเรียบร้อย แล้วก็กินเลยละกันโคตรหิวข้าว ตัวเราบอกหิวข้าวมากโอเคอันนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เวลามาย่อยเหล็กกัน มันใช้เวลาเยอะมากเลยนะในการย่อยเหล็กเนี่ยคือแบบมันแทบจะเสียไปวันหนึ่งเลย ย่อยเก้าอันนี้คือแบบยังเยอะ สี่โมงโอ้โหใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมเหล็กไปซ่อมเลยละกันนะระหว่างนี้ ไปเราไปซ่อมกันดีกว่าคันโยกอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ คันโยกนี่อยู่ในตัวอยู่แล้วโอเคไปซ่อมกระเช้าเวลสองกัน ใส่เหล็กเข้าไปปึ๊บอ้าวโอเคเรียบร้อย ข้างบนจะมีอะไรรอเราอยู่น่าจะเป็นเบอร์รี่น่าจะเป็นเบอร์รี่ที่รอเราอยู่นะไหนดูซิข้างบนเป็นไงบ้างเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ ไอไอกัวราน่านี่ใช่ไหมมันอ่านว่ากัวราน่าหรือเปล่าอ่ะมันคือของที่ยายเจนนี่ต้องการนะแปดชิ้นเนี่ย เจนนี่ต้องการนะที่เราบอกไว้เมื่อ part ที่แล้วนี่นี่กัวราน่า เก็บมาเก็บมา มันเก็บพอไหมเนี่ยแปดชิ้น เราต้องการทั้งหมดแปดชิ้นอุ้ยแต่ตอนนี้ตัวเราจะหลับ กลับบ้านกลับบ้าน ตัวเราจะหลับแล้วเราต้องรีบกลับบ้านก่อน เออกลับกลับกลับเวลหนึ่งกลับเวลหนึ่ง ลืมดูเลยลืมดูค่ายข้างง่วงนอนเราเลยนะ ต้องระวังตัวหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวสลบกลางทางเนี่ย มันคงไม่หลับก่อนใช่ไหมมีเห็ดไหมเนี่ยวิเห็ดก็ไม่มี รีบกลับบ้านเลย เดี๋ยวสลบเดี๋ยวสลบโอเคเดี๋ยวเราเข้านอนก่อนตรงนี้นอนได้ไหมอ๋อตรงนี้ก็นอนได้นะ เดี๋ยวเรานอนตรงนี้นิดนึงนะนอนให้มันถึงสองทุ่ม พอสองทุ่มปุ๊บก็ไปนอนบนเตียงต่อ โอเคเรียบร้อยไปไปไปหยุดหยุดหยุด ไปนอนบนเตียงต่อ วันนี้วันนี้คือวันที่สิบสี่นะวันนี้เขาบอกว่าไฟฟ้าในบ้านเราจะดับ อ่าโอเคไฟฟ้าดับคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่เราทำครัวไม่ได้ดิใช่ไหมไฟฟ้าดับคือเราทำครัวไม่ได้นะดีนะที่เราทำอาหารไว้เนี่ยเนี่ยอันนี้ไฟดับโอเค ไฟดับไม่เป็นไรเอ้ยตู้เย็นของมันจะบูดปะ ใช่ไหม ของมันจะบูดหรือเปล่าอ่ะ อย่านะ อย่าบูดนะครับ ของที่ตู้เย็นเนี่ย โอเคอันนี้มันดูใกล้จะเน่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเก็บไอ้กัวลาน่าให้ถึงแปดเอาไปให้คุณยายเจนนี่แล้วว่าไอ้กัวลาน่านี่คือถ้าเอาไปขายน่าจะราคาแพงอยู่นะเพราะว่าไอ้กะหล่ำปียังตั้งอันละสามบาทอ่ะอันนี้น่าจะแพงขึ้นไปอีกแต่ตอนนี้เราต้องหาให้ครบแปดก่อนอันนี้เรามีเท่าไหร่แล้วเนี่ยเรามีสามแล้วนะ ในนี้มีอะไรหรือเปล่าอันนี้ Hunter Cup ปะเนี่ย นี่ไง Hunter Cup จริงด้วยอันเดิมเลยอันที่เราเจอนะ ตรงนี้ไม้เยอะจังแต่ว่าไอ้คันโยกมันน่าจะอยู่ที่นี่แหละ ไอ้คันโยกอันที่สามนะแต่มันน่าจะมี monster เฝ้าอยู่อันนี้เก็บมาโอเค อันนี้อุ้ยนี่ไงหมาป่า แป๊บหนึ่งถือที่ขุดก่อนเอาอาวุธเราอะอ๋อเราลืม เราลืมไปว่าเราไอ้นี่ไม่ได้เอาอาวุธมา เราลืมไปว่าเราเก็บไปแล้วอะแต่ไม่เป็นไรเรามีหมัดอยู่ สู้ได้เฉยเลย เราเก็บไปแล้วนะไอ้พวกที่ขุดอะไรพวกนี้อะลืมไปเลย ตอนแรกก็นึกว่าพกมาด้วยอันนี้เราคิดว่าพอแล้วแหละกัวลาน่าเนี่ย อ่าว่ากัวลาน่าใช่ไหม กัวลาน่าหรือเปล่า กัวลาน่าใช่ไหมอ่าว่ากัวลาน่านะ คิดว่าน่าจะใช่ เออตรงนี้มีทางไปต่อไปเจอฝูงหมาป่าปะเนี่ย คือเราไม่มีอาวุธนะตอนนี้อ่ะใช้หมัดสู้ครับ นักมวยครับนักมวย ผมมันนักมวยเก่านี่ไงพูดถึงหมาป่าก็เจอเลยมาดิมาดิ ต่อยกันมา เราเรียนรู้แล้วเราเรียนรู้แล้วนี่แย่ไปหนึ่งทีหมัดที่สองบล็อกบล็อกบล็อกเออบล็อก บล็อกมัน กัดมาดิเออบล็อกแล้วต่อยสวนนี่เรียบร้อยได้เนื้อมาด้วย คือตัวเราถ้ามันบล็อกอะบล็อกได้แล้วมันจะเคาน์เตอร์สวนไปเลยนะคือบล็อกเสร็จปุ๊บมันต่อยสวนหนึ่งทีเลยโคตรดีโคตรดีตรงที่มันเคาน์เตอร์ให้ ตรงนี้เอ้ยของเยอะแล้วเนี่ยไอ้กัวราน่าเนี่ย รู้สึกว่าจะเยอะมากตอนนี้ได้มาแปดและ น่าจะเพิ่มอาหารเยอะนะไอ้อันนี้เก็บมาไม้ด้วยเก็บมาออกตัวหนักแล้ว ไม่เอาก็ได้ครับไม้เนี่ยมีเยอะและในบ้านเรามีตั้งหลายอัน หูตรงนี้ มหาศาล เยอะจริงกัวราน่าตรงนี้ อันนี้น่าเป็นเขตสุดท้ายแล้วมั้ง น่าจะเป็นแบบลึกสุดแล้วนะในป่าอันนี้ เฮ้ยเจอหมาป่า ต่อยดีต่อยเออบล็อกบล็อก เออหมัดเย็บหมัดเย็บเออต่อยมันเออเรียบร้อย โดนกัดนิดหน่อยยังพอแทงได้ มีอีกไหมเอ้ยมันเข้าไปได้อีกเหรอตอนแรกก็คิดว่ามันลึกสุดแล้วเนี่ย มันยังเข้าไปได้อยู่นะ อันนี้เก็บมาโอเคน้ำหนักยังไม่เต็มสักทีเนี่ยเก็บมาโคตรเยอะเลย ชั้นต่อไปหวังว่าจะไม่มีหมาป่าเป็นฝูงนะเอ้ยมันเข้าได้อีกอ่ะอุ้ยแต่อันนี้อันตราย ยังไม่เข้าแล้วกันนะเพราะตอนนี้เราไม่มีอาวุธด้วยไง เรามาแค่เก็บพืชพอ เอาเก็บพืชกลับบ้านไปนะครับเอาไปให้คุณยายเดี๋ยวกลับบ้านเลยแล้วกันนะ เออเอ้ยเดี๋ยวเราไปหาคุณยายเลยดีกว่าไม่ต้องกลับบ้านกลับบ้านทำไม <laughs> ไปหาคุณยายเลยน่าจะดีกว่า ผมเอาของมาให้แล้วครับคุณยายจินนี่ เอาไปแปดอันนี่ เอ้นี่ผลไม้ที่คุณต้องการนะ ใช่อันนี้แหละถูกแล้วสีแดงสดมากขอบคุณมากนะ ตอนนี้ฉันเอาชากับเห็ดที่คุณเก็บมาให้เอามาผสมกันเรียบร้อยแล้วนะ โอเค quest เรียบร้อยแล้วเราเอาของมาให้คุณยายแล้วนะแต่ตอนนี้คุณยายต้องการให้เราปลูกกัวราน่าเพิ่มนะสี่เมล็ด มันปลูกได้ใช่ไหมคุณยายมันปลูกใต้บ้านได้หรือเปล่าเนี่ยน่าจะปลูกได้ละมั้งคือคุณยายต้องการเพิ่มนะ เออแล้วก็เดี๋ยวเราคุยหน่อยซิว่ามีอะไรให้เราเทศหรือเปล่า เออคุณยายซื้ออะไรไหมเอากัวราน่าหน่อยไหมคุณยาย ขายให้ <laughs> ตอนนี้ต้องการเงินนะ มันอันละเท่าไหร่อ่ะอันละบาทเองเหรอ ราคาถูกจังอะขายให้ละกัน แล้วก็เหมือนว่าคุณยายจะต้องการเบอร์รี่แล้วนะ ตอนนี้เราจะซื้ออะไรจากคุณยายไหมไม่จำเป็นหรอกนะไม่ซื้อแล้วกันกลับบ้านดีกว่า ไว้เจอกันใหม่นะครับคุณยายเดี๋ยวเราลองไปปลูกกุลาน่าดูแล้วกันนะสี่ต้นเออแต่วันนี้ไฟดับนี่ยังปลูกไม่ได้ต้องปลูกพรุ่งนี้นะ ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน แล้วไอ้ quest นี้ยังไม่เสร็จสักทีเดียว เนี่ยมันปลูกยังไงอ่ะอันนี้มันคือต้องปลูกไงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ มันคือ quest แรกๆของเราเลยนะไอ้ plant the seed เนี่ย ปลูกพืชใช่ไหม มันคือ quest ปลูกพืชอ่ะ plant the seed เนี่ย quest มันก็บอกว่าต้องการสร้างแหล่งอาหารสำหรับตัวเองนะ ตอนนี้เรามีเวลาว่างอยู่เดี๋ยวเรามาย่อยไม้ก็ได้มั้งเราได้ไม้มาเยอะนะ มาย่อยไม้กันละกันมีเวลาว่างอยู่
Five minutes later.
ไม้เรามีเท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าสิบห้าเลยอะหินก็มีเยอะนะแต่เหล็กนี่น้อยอยู่ เหล็กคือแบบเรามีแต่ oil อะมีแบบ iron ore อะ คือถ้าเรามีเตาเผานี่มันจะดีมาก แล้วว่าขั้นต่อไปเราควรจะสร้างเป็น workbench ขั้นสองนะ เราคิดว่ามันน่าจะมีไอ้ที่เผาแร่อยู่ใน workbench ขั้นสองคิดว่าน่าจะใช่นะ เดี๋ยวต้องลองดูเดี๋ยวตอนนี้เรามากินอาหารกันก่อนเราควรจะไปสู้หมาป่าไหมตอนนี้อะหมายถึงว่าที่สุดท้ายที่เราเจออะ เอ้ยเรากินโอ้โหเพิ่มโคตรเยอะเลยนะเนี่ยอันนี้เมื่อกี้ลองจิบนิดหนึ่งอุ้ยไอ้นี่มันจะบูดหมดแล้วอะ อุ้ยอันตรายเอาไปขายดีกว่า คุณยายครับ คือของผมมันจะบูดอะผมขอขายให้หน่อยได้ไหม คุณยายรับซื้อกระหล่ำอยู่โอเค อันนี้อ่านี่โอเคเรียบร้อยแต่อย่างอื่นคุณยายไม่รับซื้อแล้วอะ สงสัยต้องพกไปกินเอง เนี่ยพกไปกินเองนะมันใกล้บูดแล้วอะพรุ่งนี้น่าจะบูดแล้ว สู้กับหมาป่าเดี๋ยวเราเตรียมไอ้นี่ไปก่อนเตรียมที่ขุด เออนี่ใช้ pickaxe สู้เลย บอกเลยว่าผมโคตรโหดจริงๆเราพกไปสองอันเลยก็ได้มั้ง เผื่อไว้นะเดี๋ยวเราพกไปสองอันเผื่อไว้อะ เฮ้ยสวัสดีหมาป่า ทุบเลยมาดีมาดีบล็อกบล็อก กันมาเลย นี่ทุบสวนทุบซ้ำนี่เรียบร้อย เฮ้ยนี่หมาป่าอีกตัวหนึ่งมาดีทุบ ทุบ แล้วก็ ทุบโอเคเรียบร้อย ต่อไปนี่ตรงนี้เมื่อไหร่จะถึงเดี๋ยววิ่งมาไกลแล้วนะนี่มันจะสองทุ่มแล้วเนี่ย จะถึงเวลานอนแล้วแต่ไม่เป็นไรวันนี้เรานอนดึกแล้วกันนอนดึกเป็นไรไหมอะเฮ้ยน่าจะมีผลนะเฮ้ยหมาทุบรอบกัดอ่ะทุบ อีกทีนึงนี่เรียบร้อยได้หนังมาด้วย แต่ตรงนี้เขตอันตรายเอ้ายังไม่ถึงอีกเหรอเฮ้ยมันลึกไปไหมเนี่ย ป้ามันยังลึกเลยอ่ะอ๋อนี่นี่ตรงนี้มันต้องถึงแล้วไหนๆก็มาแล้วก็เอาให้สุดเลยละกันนะ ไหนๆเราก็มาแล้วอะแต่อันนี้ถ้านอนดึกเป็นไรไหมต้องดูก่อนอันนี้ ไม่เป็นไรแล้วมั้ง <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเขตอันตรายนะในนี้มันจะมีตัวอะไรอยู่น่าจะเป็นหมาป่าแหละ หรือว่ามีตัวอะไรโหดๆอุ้ยแต่มันมืดไปไหมเนี่ย มืดมากอะ โอ้โหยังกับป่าช้าเอ้ยนี่หมาป่า เอ้ยมีนี่ด้วยคันโยกแล้วก็ตรงนี้มีอะไรแดงๆ ดูไม่น่าไว้ใจนั่นไงมาแล้ว อ้าวหมาป่าหมาป่าโอเคถ้าหมาป่าเราสู้ได้ มาดีบล็อกบล็อกบล็อก เออทุบสวนซ้ำอีกทีหนึ่งเอออีกทีหนึ่งเออเรียบร้อย มาเลยพวกจ่าฝูงไม่กลัวอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ขอโทษที่ท้าอย่ามาได้ไหมเอออุ้ยอุ้ยตีตีแรงตีแรง ทุบอย่าลุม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 ทุบ ทุบอุ้ยมันถึกมากอ่ะ อุ้ยเราสงสัยเราต้องสู้แบบเคาน์เตอร์แล้วแหละ สู้แบบเคาน์เตอร์โอเค ทุบ ไม่งั้นเราสู้ไม่ได้แน่เพราะมันถึก เออเอ้ยเออโอเคเรียบร้อย ยังไม่หมดอีกเหรอ อุ้ยตอนนี้จ่าฝูงสองตัวเลย มาดิมาดิเออทุบหนึ่งทีเอ้ยจะตายจะตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอาวุธพังอาวุธพัง ใช้ที่ขุด เออเออจะตายแล้วจะตายแล้ว ใจะเย็น ขอกินอาหารก่อนได้ไหม ไม่พร้อมสู้ อีทออีทอโอเคได้เลยได้แล้ว เฮ้ยเอ้ยบล็อกบล็อก เฮ้ยมันมันบล็อกไม่อยู่ อาวุธนี้มันบล็อกไม่อยู่ พอแล้ว อีกทีหนึ่งเออโอเคเกือบตายเกือบตายแล้วเรา มีอาหารอีกไหมอะเรามีแต่เนื้อสดอะดิเนื้อสดไม่ไม่น่าดีกินไปไม่น่าดีนะโอ้เกือบตายดีนะเอาอาหารมาแต่มันเป็นอาหารใกล้บูดนะที่เราเอามาเนี่ยเฮ้ยแต่เหลืออีกตัวหนึ่งอะ เฮ้ย เอ้ยโอเคโอเคยังได้อยู่ มีอีกปะเนี่ยจะตายแล้ว เก็บอันนี้ก่อน นี่โอเคเรียบร้อย โอเคน่าจะหมดแล้วนะ หูเกือบตายเอ้ยตรงนี้มีของอยู่ อะไรอะอ๋อมีพลาสติกอยู่ มีอิเล็กทรอนิกส์ด้วยอ่ะเก็บมามีมีดด้วยนะ มีดเอาไว้ทำอะไรอะ เอาไว้แล่เนื้อหมาเหรอ <laughs> ใช่หรือเปล่าอ๋อมันใส่ได้นะมีดอะ แล้วแล่เนื้อหมาได้ไหม เออมันมันเอาไว้สู้เหรอน่าจะเอาไว้สู้มั้ง โอเคเรากลับบ้านก่อนตอนนี้ใกล้ตายแล้วเนี่ย หิวข้าวแล้วตัวเรามันบ่นหิวข้าวแล้วเนี่ยกลับบ้านก่อนละกันตื่นเต้นมานิดหนึ่งเกมนี้ไม่คิดว่าจะตื่นเต้นได้ ได้ตื่นเต้นมานิดหนึ่ง คือแบบไอ้ไม้กระบองเราพังไงแต่เหมือนว่าไอ้ pickaxe เราจะไม่สามารถไอ้นี้ได้นะมันไม่สามารถบล็อกได้นะเออมีแค่ไม้กระบองที่บล็อกได้ แต่ตอนนี้มีอะไรกินไหมครับ หรือว่าร่างกายหิวมากไม่กินเข้าไปเลยโอเคเดี๋ยวเนื้อนี่ค่อยเอาไปทำตอนเช้านะแล้วก็อันนี้อาหารเน่าเดี๋ยวเราเก็บไว้เอาไปขาย เออตอนนี้เราเข้านอนก่อนละกันจะตายอยู่แล้วนอนนอน อาวุธพังทีตื่นเต้นเลยเรา <laughs> ได้ตื่นเต้นมานิดหนึ่งครับวันนี้ โอเคอันนี้นอนไปผ่านไปอีกหนึ่งวันตอนนี้เราเล่นมาสิบสี่วันแล้วนะแล้วอันนี้อีกไม่นานจะมีรัฐบาลมาตรวจสอบอีกแล้วเนี่ยตรวจสอบอย่างไวเลยมาโคตรทีเลยนะหลังๆเนี่ย โอเควันนี้ไฟกลับมาเหมือนเดิมแล้ว โอเคเราคิดว่าเดี๋ยววันนี้เราพอไปแค่นี้ก่อนดีกว่านะวันนี้เราก็ได้ทำ quest คืบหน้าไปนิดนึงถึงแม้ว่าเราจะไปสำรวจไม่ได้ตามที่เราต้องการนะแต่เราก็สามารถไปซ่อมเสาได้เสาไอ้ที่เอาไว้เป็นกระเช้าเนี่ยแล้วก็ทำ quest ของคุณยายไปนะโอเคเดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ part หน้านะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเอาเจอกันใหม่ part หน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย